ไปเที่ยวกันไหม
ตีเชิญยิ้มครับ
จะไปก็รีบไป ไป เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
สวัสดีฮะ ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นนะชอบทานตำไทย
นะ
ตำมั่วตำซั่วตำแตงจะหมวกแรงนั่งตำทำไม
ฮะ
ตับหวานต้องสนใจไหม
เชะ
ตับหวานต้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
เอาไม่มีตลกเต้นเลยไงฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่างนั้นเรามาเชิญดูการเต้นของตลกฮะ เขามีฉายาว่ากิ้งก่าทองสยายปีก
โอ้โห
ดูกางเกงเขาก่อนดูกางเกงเขาก่อน
ตัวพี่ชอบกินตับเด็ก
ฮะ
พี่ชอบให้เด็กกินตับ
ฮะ
กินตับมาตั้งแต่เด็กให้แรกข้างเหล็กน้องคงเข้าใจ
นะ
ของหวานของมันของข้าวไม่เอาไม่เอาพี่สบายก้นใส่
เชื่อ
ถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมตาย
ถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนข้างในต้องได้กินตับอ่ะตับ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 ไปเที่ยวกันไหม เรามาดูการเต้นน้องฮะ
ไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
ไปกับพี่แล้วสบา ย
เดี๋ยวพี่พาไป
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 หาข้าวเปลือกกินนะ
เรามาดูการเต้นแบบเกาหลีมั่งนะฮะ
ตับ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 
ได้ข่าวว่าไม้องค์บากมาใช่ไหม
มี
เรามาดูการเต้นของไม้องค์บากฮะ แต่ตอนนี้เป็นไงเนี่ย
ลำบาก
เฮ้ยอย่าเรื่องจริงมาพูด ไม่ทันไม่ลองไม่รู้เอาไม้กูหาย ไม่ต้องห่วงเพราะพี่จะให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแสรับรองอร่อยแน่ๆ
ชัวร์
รับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีโปรเด็ดโปรรับทานกินได้ทุกวี่ทุกวันขอให้บอกมาตับหวานจะไปคนอื่นเขากินไม่ให้ให้น้องสาวไหวกินได้คนเดียว ต้องขออภัยครับไม้องค์บากไปขี้ ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกัน
ไหม
เฮ้ยมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ มาทำไมตอนเพลงจบเนี่ยบ้า
ดูแล้วไม่ให้เกียรติไม้องค์บากก็ตีซะหัวจะหลุดเลย ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
เป็นไงฮะใครตบมือให้
ใครปรบมือให้เราก็ขอร่ำรวย 80,000 ล้านโดยไร้เหตุผล
โอ้โห แล้วถ้าใครไม่ตบมือ
ขอให้รวยกว่าคนที่ปรบมือ
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ไอศปรี
แปลว่าอะไรฮะ
ผมพูดเล่น
โอ้ยมีคนชอบ
โอ้ขอบคุณมากเลยโอ้ยไอทิพย์เป็นไงครับสบายดีเหรอ
อ๋อรู้จักเหรอ
แล้วเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยัง อ๋อแล้วมีเมียยังฮะ ก็เมาอย่างนี้ใครจะเอาทำผัว
โอ้ย ไอ้บ้าก็เรื่องจริงมาพูด
รู้จักกันรู้จักกัน นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับน้ำส้ม
น้ำส้ม
ฮะผม
ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณพี่น้อง ที่นี่ที่ไหน
อ๋อที่นี่ที่ไหนเอ๊ะหมู่บ้านอะไรครับอยู่พอดีพี่อุ๊ดไม่ได้แจ้งมาหมู่บ้านอะไรน้ำตา ฮะ อ๋อ งาอะไร อะไร
บ้านแกมงา
ไอ้แกม
ใช่ป่ะ
อะไรนะเดี๋ยว
ใช่ป่ะแม่
เดี๋ยวเฮ้ย ว่าหมู่บ้านอะไรเนี่ย
เอา
อะไรเนี่ยโอ้
วันนี้เขาสนุกแต่ได้บุญ
ได้บุญ
บ้านแกมงาใช่ไหมครับใช่ป่ะให้ผู้ใหญ่บอกใช่ไหมครับ ฮะ เก็บนา เก็บงา
โอ้
ที่เมื่อกี้เราวิ่งผ่านมาเขาบอกเก็บงาน้อย
เก็บงา
บ้านเก็บงาขอบคุณพี่น้องชาวเก็บงานะครับทุกท่านนะวันนี้ถือว่าเป็น งานบุญซึ่งทางบ้าน เก็บงานะครับได้จัดขึ้นนะครับเป็นงานกฐิน
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำบุญผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยคุณแม่คุณพ่อเอี่ยม
คุณพ่อเอี่ยม
และคุณแม่ใส
ครับผม
นะครับก็วันนี้ถือว่าลูกหลานเนี่ย มันถูกก็เปล่าวะ เอาไปถูกมาบอกหน่อยเขาไม่เขียนมาให้
แล้วแกไปนั่งทำไม
มานี่เลยเสื้อสีส้ม คุณพ่อใส คุณแม่เอี่ยมมึงกลับกันซะแล้ว
ตายแล้ว